หลังจากที่คุณอาจถูกถอดยศแล้วนะครับ ก่อนที่จะกลับไปบ้าน
ฟ้าหญิง
ก็ลงมากราบทูลให้กับองค์หญิงเบญจมาศได้รับรู้กับเหตุการณ์
ฟ้าหญิงเป็นจมาศ
เป็นอะไร
ฟ้าหญิง
เอาน้ำหูมาหาน้ำตามาให้แบบนี้ แสดงว่าศึกสงครามครั้งนี้ เจ้าพี่ศรีวิชัย ได้รับความพ่ายแพ้ใช่หรือไม่
หาไม่ได้พี่ค่ะ ศึกครั้งนี้ เรามีชัยชนะกลับมา แต่ตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่ เกิดเรื่องเข้าใจผิดแล้ว ด้วยความที่กระหม่อมฉันตามไปช่วยพระองค์ศรีวิชัยช้า เป็นโอกาสดีที่ไอ้หานั้นใส่ร้ายกระหม่อมฉัน มันหาว่ากระหม่อมฉันกับฟ้าหญิง ไปแอบเล่นชู้ในอุทยานหลวงพี่ค่ะ
เสด็จพี่ว่ายังไง
คุณหาร
กระหม่อมฉันทนไม่ได้
ได้พาเจ้าศรีวิชัย
จึงเตะปากไอ้หาต่อหน้าพระองค์ พระองค์คิดว่ากระหม่อมฉันทำจริงๆเลยปักใจเชื่อว่าเราสองคนเป็นชู้กันพี่ค่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่าวะ
กระหม่อมฉันถูกขับไล่
เจ้าพี่เชื่อ
ทำใจไม่ได้ถึงกับเป็นลมเลยครับ คุณอาจเข้าประคองเป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าศรีวิชัยมาเห็น
ผู้หญิง มึงเห็นเปล่า
ตายแล้ว
พระองค์จะเข้าใจอย่างไรครับ
เป็นไปได้ยังไง
มาดู
กูไม่
เมื่อหญิงกับชายอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้
มันเป็นเรื่องจริงพระเจ้าค่ะของท่าน
เป็นจะมา เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ค่ะ
โถไอ้มิตรมึงคิดคุดกูหูเหลืออดแล้วไอ้อาจ
ตายแล้วฟ้าหญิงเป็นยังไงบ้าง
มึงกอดรัก เมียกูให้กูอดสูง สาบซึ้ง
ฟ้าหญิง
ถึงอยู่ก็ยวน สมควรตาย
ฟ้าหญิง
ไปเกิด
เป็นยังไงบ้างพี่ค่ะ
ชาติใหม่เถิดมึง
ฆ่ามาเลยพระเจ้าค่ะท่าน
อีเป็นว่า
ช้าก่อนพระองค์
ตาย
ช้าก่อนพระองค์
ฟ้าผ่า
พระองค์คงจะลืมไปแล้วว่า
หญิง
ขุนอาจกับพระองค์นะเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน
ทำไมไม่ฆ่ามันเลยพระเจ้าค่ะ
จะไม่คิดเอาชีวิตซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าพระองค์เอาชีวิตของขุนอาจ ฟ้าดินอาจจะลงโทษได้ครับ อย่าลงโทษตอนนี้เดี๋ยวคนดูไม่ได้ดู
เลิกแม่งเลย
ถ้าหากว่าพระองค์เอาชีวิตขุนอาจ น้ำจะท่วมฟ้า ปลาจะกินดาว ค้างคาวจะกินคน น้ำมันรถยนต์จะแพงค่าแรงลิเกจะถูก
โอ้
จำไว้
ไอ้เบญจมาศ
จ้า
ไอ้อาจ
ประมาณ โอธิบายได้ ประมาณ
หันเพียงแค่ลงโทษคือ
เบญจมาศ
ตบ ทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยครับ
เจ้าพี่
แค่ตบ
องค์หญิง
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเพคะ
ฟังกระหม่อมฉันก่อน
ทำไมเจ้าพี่ลงโทษพระพี่นางเบญจมาศแบบนี้
ฟังพี่ดี อีเบญจมาศ มันเป็นชู้กับไอ้อาจ
ไม่จริงพะยะค่ะ พระองค์เข้าใจผิดแล้ว
โอ้ตายแล้ว ทำไมทำแบบนี้ โอ้ยนิสัยไม่ดีเลย
พระองค์เข้าใจกระหม่อมฉันผิดแล้ว
ไอ้อาจ มึงไม่ต้องมาไหว้กู
กระหม่อมไม่ได้ทำแบบนั้น
มึงทำแบบนี้ได้ยังไงวะไอ้อาจ
ฟังกระหม่อมฉันก่อน
มึงกับกูเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกันไม่ใช่เหรอ
กระหม่อมไม่ได้ทำจริงๆ
ไอ้อาจ กูไว้เนื้อเชื่อใจมาตลอด
ใช่
แต่สิ่งที่มึงตอบแทนกู มึงแอบเป็นชู้กับเมียกู
ไม่ใช่เป็นนั้นพระองค์
เจ้าพี่กำลังเข้าใจผมฉันผิดจะเข้าใจผิดได้ยังไง ไม่จริงเลยค่ะ
เบญจมาศ เธอไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
ใช่ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ฉันเห็นกับตาฉันเอง ไม่ต้องมีใครมาบอกทั้งนั้น
ถูก
ฉันไม่เคยนึกเลย ฉันให้เธอขึ้นมาเป็นหัว แต่แล้วเธอเลือกที่จะลงไปเป็นกา
ต่ำ
ไอ้อาจกูฆ่ามึงไม่ได้
ฆ่ามันเลยไหมฆ่าจะเอาไว้
กูก็อยู่กับมึงไม่ได้ ฟังคำกูให้ดี
ฆ่ามัน
กูขอเนี่ยเทศมึง ให้ออกจากแผ่นดินกูไป
ฟาบาท
ข้าวไม่ให้กินแผ่นดินไม่ให้อยู่
กระหม่อมขออภัยกระหม่อมไม่ได้ทำ
ถ้าอ้ายมีคนใดรับเลี้ยงมึง กูจะตัดหัวมันเจ็ดชั่วโคตร
ฟังกระหม่อมฉันก่อน
ส่วนหญิงชั่วอย่างเธออีเบญจมาศ
ไม่
คุณหาร จับอีเบญจมาศ
ผู้จบ ฟ้าหญิง
พร้อมไอ้ลูกน้ำฝนหมดน้ำท่า ไปขังสนมตลอดชีวิต
ไม่นะ
อ๋อทีนี้สิทธิอำนาจอยู่ที่คนนี้คนเดียวเลยครับ
องค์หญิง
เดี๋ยวของฉันก็ไปตอบ
พระองค์ ทรงได้โปรด
มึงไม่ต้องมาไหว้กู
เมตตาองค์หญิงด้วย องค์หญิง
ไป
เอาเลยครับ
องค์หญิงพระเจ้าบ้าน องค์หญิง หญิง
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
แฮ่ ใจแล้วเว้ยไอ้อ่านเว้ย
องค์หญิงเบญจมาศ
เวรกรรมนั้นมันเกิดขึ้นกันได้ ไปเถอะ ในเมื่อเขาไล่แล้วอย่าอยู่อีกเลยวะ ขอให้โชคดีเดินทางปลอดภัย
เฮ้ย เนี่ยครับ
กูไม่อยู่แน่ที่นี่ เพราะกูเกลียดคนชั่วๆอย่างมึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเพราะแผนการของมึงใช่ไหม สะใจมึงหรือยังอะ
เฮ้ยก็ช่วยไม่ได้ผมมึงอยากโง่ไอ้นี่วะ
ชีวิตกูต้องชิบหายพวกมึงคนเดียว มึงจำไว้นะ เวรกรรมมันมีจริงสักวันเวรกรรม ต้องตามสนองคนชั่วอย่างมึง มึงต้องไม่ได้ตายดี มึงต้องถูกหอยหนีบตาย
โอ้โห
โอ้หอยหนีบเลย
ต้องตายเพราะผู้หญิงมึงอะ
โอ้
ไป
รักหมาที่จังไอ้หน้ามืด
เขาไล่แล้วไปสิวะ
ให้หมาแดกข้าวตัวเองกินอาหารเม็ด
ไอ้นี่พลอยผสมมาด้วยครับ
โอ้อะไรก็ไม่รู้
อ้าวไปสิยืนอึ้งทำไมล่ะ
ไอ้แปรพวก
ขอบใจ
โอ้
ไอ้แปรพวก
มีแต่โคตรมันทั้งนั้นเลยเนี่ย
กูจะฟ้องพ่อกู
ทำไม
เดี๋ยวก่อนมึงรอให้พ่อกูเข้าวัดได้ก่อนกูจะฟ้องพ่อ
ไป
พ่อกูโดนล้อมวัดอยู่มึงรอให้พ่อกูสึกจะมายิงมึง
พ่อเป็นใคร
ธรรมะชัยโยไม่เฮีย
มึงรีบมาเลย
พี่หาน แผนการเราสำเร็จแล้ว จะเอาไงต่อพี่
เฮ้ยไม่ต้องเอาไง ใจอาจ ปล่อยมันไปก็เหมือนปล่อยเสือเข้าป่าปล่อยจระเข้ลงหนองเอามันไว้ไม่ได้
จะทำไงพี่
เดี๋ยวกูจะไปตามฆ่ามันมึงเฝ้าลาดล้าวอยู่ที่นี่กันแล้วกันแยกย้าย
ได้เลยพี่
แผนการของคุณหารลุล่วงไปด้วยดี ย้อนกลับมาทางด้านลำดวนครับเมียของคุณหาร